มาแล้วครับโกสน 10 แถม 1ครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับนะต้นนี้รวยทันใจครับในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับนี่ฮะนะฟอร์มสวยมากนะสูงด้วยนะต้นนี้ครับผมนะในราคาเพียง150ครับรวยทันใจครับพุ่มสวยๆกันเลยทีเดียวครับนะอ้าวตามด้วยต้นนี้ครับ
เพชรอำนาจ
เพชรอำนาจฮะนะฟอร์มสวยครับใบใหญ่ๆครับผมนะสำหรับเพชรอำนาจครับในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีครับมีปลายทางพี่น้องนะอ้าวนี่ไม้สวยๆตามด้วยต้นนี้ครับ
เพชรพังงา
เพชรพังงาครับพี่น้องครับนะนี่ฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวครับเพชรพังงาครับสีสวยกันเลยทีเดียวนะฮะนะเพชรพังงานะฮะ
เพชรอีก เพชรมงคล
ตามด้วยเพชรมงคลครับผมนะใครที่ชอบสีแดงๆครับต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรมงคลครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับต้นนี้เป็นสองช่อเลยทีเดียวสำหรับเพชรมงคลครับผมนะนี่ฮะอ่ะ เบอร์โทรครับผม 063-697-4664 ครับนะใครอยากได้ต้นไหนก็โทรมาได้เลยครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับนะต้นนี้
คง
คงกระพันครับผมนะคงกระพันสีเหลืองสวยงามแบบนี้ครับคงกระพันครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับ
รวยทรัพย์
รวยทรัพย์มาสูงเลยทีเดียวครับรวยทรัพย์ต้นนี้ฮะนะฟอร์มสูงๆแบบนี้ครับผมนะรวยทรัพย์ครับนะไม้สวยมากฮะรวยทรัพย์ นี่ฮะสูงด้วยนะรวยทรัพย์ฮะ
มีต้น
มีเพียงกระถางเดียวครับผมนะรวยทรัพย์ครับอ่ะต้นต่อไปครับ
เจริญมงคล
เจริญมงคลครับผมนะดูสีน้องนางครับนะสีสวยเลยทีเดียวสำหรับเจริญมงคลฮะนะนี่ฟอร์มใหญ่ด้วยนะ นั่นเลยทีเดียวครับเจริญมงคลครับสีกำลังมาครับเราก็จะกัดสีกว่านี้อีกนะเจริญมงคลครับผมนะในราคาเพียง150จัดส่งฟรีครับแล้วต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ใบใหญ่ๆฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะในราคาเพียง150 บาทฮะอ่ะเศรษฐีหาดใหญ่ครับ
เศรษฐีตลิ่งชัน
ตามด้วยเศรษฐีครับผมนะเศรษฐีตลิ่งชันนะต้นนี้นะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับเศรษฐีตลิ่งชันใบเยอะมากเลยเดียวดูสีลายใบเขาสวยครับผมนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปสำหรับเศรษฐีตลิ่งชันฮะ
เศรษฐีอีก เศรษฐีจอมทอง
ตามด้วยเศรษฐีจอมทองครับแหม่เศรษฐีเยอะจริงๆฮะวันนี้นะใครอยากเป็นเศรษฐีก็เอาไปได้เลยครับนะวันหวยออกฮะวันนี้วันที่1นะวันแรงงานอ้าวมีใครรับต้นนี้ครับเศรษฐีจอมทองฮะนะไม้สวยๆแบบนี้เป็นของท่านเลยเดียวครับเศรษฐีจอมทองฟอร์มแน่นๆ10 แถม 1ฮะนะอ้าวตามด้วยต้นนี้ฮะ บางกอกครับผมนะใครที่ชอบไม้สีแดงๆครับต้นนี้บางกอกครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับบางกอกฮะนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปครับบางกอกครับผม นะสวยงามแบบนี้
ท่าพระ
นะนี่เราเข้ากทมนะพี่น้องนะบางกอกแล้วก็มาท่าพระครับผมท่าพระครับผมนะสีเหลืองฮะไปนะกึ่งยาวแบบนี้ครับสวยๆเหลืองอร่ามเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ท่าพระครับผมมาสวยมากนะฟอร์มแน่นมากดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวสำหรับท่าพระฮะนะสวยๆแบบนี้ฮะ
เพชรชมพู
นี่ต้นนี้ฮะหวานหวานนะชื่อว่าเพชรชมพูครับเพชรชมพูครับผมนะใบสวยๆสีชมพูแบบนี้ครับนะสวยมากเลยนะต้นนี้นะใบสวยเลยทีเดียวฮะนะใครรับก็เอาไปสำหรับเพชรชมพูฮะ นี่ฮะเพชรชมพูครับผม
พระเอกแผ่นดินทอง ฮอตอยู่ตอนนี้
อันนี้ฮอตมากนะฮะตอนนี้นะฮะไม่มีอะไรฮอตเท่ากับแผ่นดินทองฮะนะประมาณ40เซนนี่กิ่งกำลังออกเลยฮะ1 2 3ฮะออกข้างบนด้วยนะพี่น้องนะ นี่สวยเลยทีเดียวฮะ แผ่นดินทองครับผม เป็นไม้ที่หลายคนต้องการอยู่นะตอนนี้นะฮะแผ่นดินทองครับนะเพราะสีก็สวยครับ
ท่าช้าง
แล้วนี่ฮะนะกำลังกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วเป็นฟอร์มแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยทีเดียวฮะท่าช้างครับผมนะนี่กำลังกัดสีกำลังสวยไปเป็นกระถางใหญ่ๆได้เลยพี่น้องครับนะไม้กำลังงามกันเลยครับผมนะสำหรับท่าช้างฮะ
ลำนารายณ์
ตามด้วยต้นนี้ครับลำนารายครับผม นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้มีสองช่อด้วยนะลำนารายครับนะไม้ฟอร์มสวยๆกันเลยสีสวยมากฮะลำนารายครับผม
สายรุ้งสยาม
แล้วตามด้วยสายรุ้งสยามครับ สายรุ้งสยามนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับตัวนี้แดงแดงนะพี่น้องนะแล้วก็จะแดงกว่านี้ได้อีกครับผมนะอยากให้เขาแตกเยอะๆพี่น้องตัดพุ่มเลยฮะนะแล้วเอาข้างบนไปปักชำฮะนะข้างล่างมันก็จะแตกกิ่งสาขาให้เยอะเลยทีเดียวนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยสำหรับ
สายรุ้ง
สายรุ้งสยามครับ แล้วต้นนี้ฮะ
สร้อยระยะ
สร้อยระยะครับผมนะใครที่ชอบเป็นระยะออกมาแบบนี้ฮะ สร้อยระยะครับผมต้นนี้ นะฟอร์มสวยมากนะห้อยลงมาเป็นระยะแบบนี้เอาไปเลยฮะสำหรับใครที่สะสมนะฮะโกศลนี่ไม่ควรพลาดสร้อยระยะครับผม
บุษริน
ตามด้วยต้นนี้ฮะนางเอกของเราครับนะราชินีแห่งโกศลนะฮะบุษรินครับผมนะยังไงก็แดงยังไงก็สวยครับสำหรับบุษรินฮะนะแล้วน้องจะแดงได้กว่านี้อีกครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้บุษรินครับผมนะ150 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางโทรได้ที่เบอร์ 063-697-4664 ครับผมนะต้นต่อไปครับ
รัศมีจันทร์
นะ รัศมีจันทร์ครับแหมฟอร์มสูงมากเลยนะรัศมีจันทร์ต้นนี้ฮะนะครับก็สวยงามกันเลยทีเดียวครับรัศมีจันทร์นะฮะต้นนี้ ฟอร์มสวยๆสูงๆแบบนี้ครับนะในราคาเพียง150 บาทครับรัศมีจันทร์ฮะ แล้วตามด้วยต้นนี้ครับผมนะ
พันเศษ
พันเศรษฐีครับพี่น้องพันเศรษฐีครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวฮะพันเศรษฐีครับ แหมน่ารักมากเลยนะต้นนี้สูงประมาณ40 เซนนะ ขึ้นไปนะพี่น้องนะสวยแบบนี้อ่ะนี่ใครรับก็เอาไปเลย
ตระกูลเต่า
แล้วปิดท้ายด้วยต้นนี้ฮะนะยังใช่ไหม
ยัง
เต่ารัตนชัยครับให้ไปเลยครับสำหรับวันนี้ฮะ150นะจัดส่งฟรีครับนะสวยๆแบบนี้ครับนะดูใบครับนะเหมือนหลังเต่าเลยทีเดียวครับนะสวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับเต่ารัตนชัยครับผมในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีครับและพิเศษสุดสำหรับวันนี้ฮะ ต้นนี้ครับ ลูกไม้ครับแหมนายหัวใส่เสื้อดำแล้วมันไปเข้ากันเอ้าไม่ต้องเอาคนนะเอาแต่ไม้ครับนะสวยๆแบบนี้ครับผมนะลูกไม้ครับผมนะสีแดงฮะแดงจนเข้มเลยพี่น้องฮะ นะในราคาเพียง220นะจัดส่งฟรีครับลูกไม้ต้นนี้อยากมอบให้นะฮะสวยมากเลยทีเดียวครับมีเพียงหนึ่งเดียวนะทางสวนไม่ได้ทำนะพี่น้องนะใครรับก็เอาไปสำหรับลูกไม้ครับผมนะในราคาเพียง220จัดส่งฟรีครับนะใครรับก็ยินดีด้วยนะต้นนี้ฮะนะวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามนายหัวมหาชัยและช่วยกดแชร์นายหัวด้วยนะครับผมนะจะขอบพระคุณอย่างยิ่งฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ